ก็สวัสดีฮะ วันนี้ทุกท่านอยู่ใน Aof LASTGAMER TV แล้ววันนี้เราจะมาเรียนนิทานเรื่อง NPC ผู้โดดเดี่ยวนะฮะ ตัวแรกวันนี้มี NPC ตัวหนึ่งที่อยู่บ้านหลังเดียว มีอยู่แค่ตัวเดียว ไม่มีโกเลม ไม่มีวิลเลเจอร์ตัวอื่นอยู่ด้วย และในวันหนึ่ง ก็มี NPC ที่กระหายเลือด มาอยู่ข้างๆ NPC ตัวนั้น แต่ตัวนี้ยังไม่เห็นเขามาก่อน แล้วอยู่ดีๆ ก็มีอีกตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ ก็ขึ้นมานั้นเขาก็เตรียมตัวที่จะฆ่าวิลเลเจอร์ตัวนั้น แต่ตอนวิลเลเจอร์ตัวนั้นเนี่ย รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะโดนฆ่า เขาเลยจ้างนักสังหารนะฮะ มาเพื่อจะจัดการสองตัวนั้น แต่ว่าในวันหนึ่ง พอนักสังหารจึงจะมา ก็มีวิลเลเจอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทัพมาอีกนะฮะ แล้วทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย เขารู้ว่าไอ้พวกนั้นน่ะต้องแข็งแกร่งมาก เขาเลยต้องเตรียมอาวุธไว้ก่อน จากนั้น ที่นักคนนั้นที่ NPC จ้าง เขาได้มาถึง เขาถามว่า คุณ NPC ครับ เกิดอะไรขึ้น คุณ NPC บอกว่า มีคนเนี่ยกำลังจะฆ่าฉัน แล้วคนนี้นักสังหารจะถามว่าคุณมีของอะไรให้แลกนะ เขาก็บอกว่าฉันมีแค่ถ่านแลกกับเอเมรอนนะ แล้วตอนนี้นักฆ่าคนนั้นเขาก็ได้เตรียมตัว ที่จะไปฆ่าไอ้พวกโรคจิตพวกนั้นแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นกินแอปเปิลแป๊บ โอเค ตอนนี้เขาได้เตรียมตัวสู้ เขาวิ่งเข้าไปเจอกับหัวหน้าทัพ แล้วก็ได้ตบกับมันอย่างไร้ความปราณี แต่ว่าเขาเห็นลูกน้องเขาก่อน เขาเลยวิ่งไปฆ่ามัน ก่อนที่มันจะมาฆ่าเขา แล้วเหมือนเขาเนี่ยกำลังจะสู้ไม่ได้ เขาเลยใช้แอปเปิลแห่งชีวิต เพื่อช่วยชีวิตเขาไว้ก่อน แต่ว่าก็มีลูกซอมบี้มาตัวหนึ่งที่กำลังจะมารุมกัดเขา แล้วก็ได้จัดการมัน ตอนนี้นักสังหารคนนั้นกำลังหาว่าหัวหน้ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ อันนี้เขาเหมือนจะสู้ไม่ได้ เขาเลยกินแอปเปิลแห่งชีวิต แล้วก็เหมือนว่าพวกเขาอาจจะอยู่แถวนี้ แล้วก็เลยต้องหาตัวของมัน แต่ว่าผู้ชายคนนั้นก็หาไม่เจอ แต่ว่าเขาตรงนี้เขาได้เจอลูกน้องของอีกแล้ว ก็ได้ทำการสังหารมัน และตอนนี้เขากำลังจะฆ่ามันได้ แต่ว่าเขาเลือดเยอะเกิน เขาเริ่มกินแอปเปิลแห่งชีวิตอีกรอบหนึ่งเพื่อช่วยชีวิตของตัวเอง แต่ซอมบี้เนี่ยยังคงอยู่ มันยังไม่ตายง่ายๆ และในตอนนี้เขาได้ทำการหาตัวหัวหน้า เรื่องเหมือนเขาจะเห็นอะไรบางอย่าง เขาเห็นมันแล้ว เขารู้ว่าเขาต้องสู้ไม่ได้ก่อนแน่ๆ เขาเลยกินแอปเปิลแห่งชีวิตอีกรอบ แล้วเขาวิ่งไปฆ่ามัน แต่มันจะรู้ตัว เขาเลยต้องกระโดด attack ทำให้มันตาย แล้วเขาก็ได้สิ่งนี้มา แต่ว่ามันยังไม่จบ เขาต้องหาลูกน้องอีกหลายตัวที่มันยังเหลือรอดไว้ ตอนนี้ก็หายไปแล้ว และตอนนี้ถ้าเราจะอยากกำจัดปีศาจ เขารู้ว่าเราต้องทำอะไร เราต้องกำจัดไอ้นี่ หรือว่าเครื่องรางคาดแคล้ว แต่ว่ามันมีวิธีกำจัดเดียวคือต้องใช้มัน และการที่จะใช้ก็คือตกจากที่สูง ผู้ชายคนนี้ เขาเลยใช้วิชาที่สามารถเป็นอมตะชั่วคราว และพอเขาได้ใช้วิชานี้ เขาก็ได้ขึ้นมาบนภูเขาจุดยอดสูง แต่ว่าเขาก็คิดว่ายังสูงไม่พอ เขาเลยจะบินไปถึงสิ่งที่สูงที่เขาคิดว่าน่าจะพังเครื่องรางได้ คือจุดแห่งความตาย แต่เขารู้แน่ๆว่าเขาจะไม่ตาย เพราะว่าเขามีเครื่องรางคาดแคล้วที่สามารถช่วยเขาได้ และตอนนี้เขาต้องถอดเกราะออกให้หมด ไม่งั้นมันจะช่วยเป็นโล่ให้เขา แต่ว่าเวลาของพวกนี้มันยังไม่หมด เขาจึงต้องทำการใช้วิชาเสกถังนมออกมา แต่เขาก็ได้กินมัน และตอนนี้เขาพร้อมแล้ว จากนั้นเขาโดดลงไป ตอนนี้เราได้กำจัดปีศาจทั้งหมดออกไปแล้ว และเราก็ได้ช่วย NPC ไปด้วย แต่มีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้มีเงินให้เรา พวกที่ไม่มีเงินให้เราเขาก็ไร้ค่า และตอนนี้นักฆ่าเขารู้แล้วว่า NPC ตัวนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลย ฉะนั้นเขาต้องสังหารเขา ตายซะเถอะ NPC อะไรกันเนี่ยฉันจ้างแกมานะแต่แกไม่มีเงินให้ฉันยังไงเล่า ตายซะเถอะไอ้กาก และตอนนี้ เขาก็ได้ชนะ NPC ตัวนั้นไปแล้ว แล้วเขายังไม่สะใจพอ โอเคสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ขอจบไปนะฮะ ก็คือ what the fuck คือไอ้เหี้ยนักสังหารนี้ก็ช่างคิดนะฮะหนู มึงกากมึงกากนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะฮะเมื่อยปากมากเลย ใช่ไหม
ใช่
โอเคนะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้แล้วก็จบไปก่อนแล้วกันนะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับนิทานเรื่องนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายฮะบ๊ายบาย